ครับพี่น้องเจ้าหน้าที่ เพิ่นก็ <laughs> กินข้าวนะครับช่วงเวลากินข้าวแต่ว่าผู้เพิ่นลากมันก็ลากไปนะครับเนาะ เพราะว่ามันอากาศ คือออกซิเจนอยู่ในน้ำมันอาจสิเบิดนะครับเบิดปลาสิน็อกได้นะครับเนาะทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็กำลังพักกินข้าวนะครับเนาะ เพิ่นบ่อนุญาตให้คน ประชาชนนะครับลงมา ในบริเวณนี้นะครับ ถ้าผู้คนไม่เกี่ยวข้องนะครับ ผู้ใดไม่เกี่ยวข้องเพิ่นบ่ให้ลงมาจุดนี้นะครับแต่ Winya พาเที่ยว นะครับขออนุญาตมาจับภาพบรรยากาศนะครับขออนุญาตจับไปจับภาพ ตรงนั้นนะครับว่าผู้ปลาที่เขาเจ้าได้เป็นปลาอย่างพันอย่างแน่นะครับเนาะแบบใดแน่สิจะไปเบิ่งไกลๆนะครับเนาะ จุดโน้นนะครับสิขออนุญาตเขาจะไปจับครับจุดนั้นนะ นี่นะครับ ท่อนาสิประมาณแปดนิ้วนะครับเนาะ สองเครื่องนะ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ได้เวลานะครับเขาเจ้าลังลากนะครับฟ้าบันไฟหน่อยหลายอะไรเลยเข้าไปเบิ่งนะครับนะ อะไรข้างในเนี่ยน้ำเหรอ ครับ เพิ่นลากมาแล้วรอบนึงนะครับลากครึ่งเดียวนะครับบ่บ่เบิดนะขอดครึ่งเดียว นะครับ ขอดครึ่งเดียว นะครับเพิ่นก็อ่า เพื่อนำปลาเขามาเบิ่งมันหน่อยหลายส่ำใดนะครับเดี๋ยว เดี๋ยว Winya อากาศสิบ่เข้าไป อ่า Winya พาเที่ยวสิบ่เข้าไป ลึกมากนะครับสิบ่เข้าไปในทางเจ้าหน้าที่มันสิไปเกะกะ มันสิไปอ่ามันสิมันสิไป อ่า เกะกะเพิ่นเว้าสะดวกมันสิบ่สะดวกในการทำงานของเพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยว Winya พาเที่ยวสิเบิ่งในจุดนี้ว่ามีปลาหยังแหน่ลงไปนี่นะครับเพิ่นสิปล่อยลงไปแนวนี้ อ่าลาดลงไปพุ่นนะครับเนาะ นะครับปลาอยู่ในใต้เขื่อนในจุดนี้ก็หลายเลยโอ้โหตัวนี้บักใหญ่เลยเฮ้ย นะครับปลานี่ก็เบิดนะครับปลามันอยู่ในโขดหินเนี่ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หลายปานใดนะครับเดี๋ยว Winya พาเที่ยวก็ยังบ่ทันเห็นอยู่นะครับ นะครับ คนบ่หน่อยเลยครับใส่คนเป็นร้อยนะที่มาอยู่จุดนี้นะครับใส่คนเป็นร้อยนะ แล้วก็มี อ่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ พร้อมสิตรวจสอบว่าปลาที่ขึ้นมาเห็นไหมครับ ยกเป็นเข่งๆนะครับ เนี่ย นะครับเป็นปลาอย่างแนวเพิ่นสิจดนะครับปลา คือเพิ่นอยากรู้คือกันว่า ปลาที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นปลาอะไรบ้างนะครับสิ่งยังอยู่นะตอนนี้นะครับนะ นะครับตอนนี้เอาขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สิมาสั่ง ช่างเบิ่งสิได้จักกิโลนะครับอ่านี่ก็ปล่อยลงมาแล้วนะครับปล่อยลงมาตามนี้นะครับ นี่เห็นว่าพี่น้อง ปล่อยลงมาตามนี้เลย เห็นไหมครับนี่ น้ำเพิ่นก็สิปล่อยน้ำนะครับเอ๊ะปลาทวนน้ำนะครับนี่ แต่เพิ่นก็สิมาสั่งกิโลเอาไว้นะครับว่าอะไรจะกิโลแต่ละเข่งแต่ละขึ้นมาแต่ละเที่ยวแต่ละรอบนะครับปล่อยลงไปสู่น้ำลำน้ำพองนะครับนะ เออ นะครับส่วนมากสิเป็นปลา อ่าปลาสอยปลา ลำน้ำเฮานี่นะครับปลาน้ำไห้น้ำหน้าเฮานี่นี่นะครับนะเพิ่นปล่อยลงไปพุ่นละบ่ฮู้ว่าจุดโน้นลงแบบใดนะครับลงลงสู่น้ำโดยตรงเลยหรือบ่นะครับนะ นะครับ เห็นไหมครับ ปลามันหลายนะครับปลามันกระโดดโอ้ไม่ไปไทยนะไปไทยไปแป้งปลานิ่นปลาตะเพียนนะครับพี่น้อง ที่จุดนี้นะอา Winya ยืนอยู่จุดนี้ก็สิเห็นนะครับนะมันมีปลาอย่างแน่ สิเป็นปลาน้ำจืดเท่านี้ล่ะปลานานาชนิดนะครับเนาะ เพิ่นสิตักขึ้นมาโอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่เพิ่นเพิ่นสิบ่ปล่อยลงไปอย่างปลาโดนี่นะปลาชะโดนี่ ปลาชะโดนี่เพิ่นสิบ่ปล่อยลงไปเลยเด็ดขาดนะโอ้ เอ้าติด ติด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 โอ้ เงียงติดบาดโอ้ ติดติด เงียงติดบาด เออ โอ้พี่น้องเงียงคือติดวะ นี่ไป โอ้มันเป็นเงียงจังไดคือติดได้นะครับเนาะมันอาจสิหัวนะโอ้ Winya ต้องปล่อยน้ำข้าเจ้าได้คือกันเนาะมันติดขัดอยู่กะหลุดไป ปลาชะโดนะครับปลาชะโด นี่ชะโดชะโดนะครับตัวนี้ก็ประมาณสี่ถึงห้ากิโลนะฮะ สองตัว รวมสิบโลนะสองตัวนี่ปลาโดปลาชะโดเขาเจ้าสิบ่บ่ปล่อยลงไปน้ำเพราะว่ามันเป็นเป็นปลาปลากินปลา นะครับปลากินปลานะครับ ถ้าปล่อยลงไปแล้วมันอาจสิไปกินปลาเล็กปลาน้อยนะครับนี่ปลาชะโดนะ ปลาชะโดเพิ่นสิเอาขึ้นไป เก็บ นะครับอาจสิบ่ปล่อยลงไปให้มันไปทำลายปลาสิ่งนี้เห็นไหมครับปลาที่ปล่อยลงไปนี่เห็นไหมครับ เป็นหลายแสนหลายล้านโตนะครับลงไปนี่แต่ละชนิดเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Winya สิสิทายเบิ่งว่า เป็นปลาชนิดใดแน่นะครับ นี่นะครับ ปลาไรนาชนิดเห็นไหมครับไหลลงมา ปลามากมายเลยครับปลาตะเพียนปลาขาวน้อยเฮายืนน้ำคลองน้ำปลาเสือปลาอย่างต่างๆนะครับ บ่ฮู้ว่า <laughs> อาจสิ อาจสิเออนี่โอ้ปลา นะครับที่เห็นเห็นเนี่ยมีปลานานาชนิดนะครับนี่ นะครับ นะครับอาจสิทายบ่ทันนะพี่น้องเพราะว่ามันมันไหลเร็วก็จะใส่เครื่องดูดปล่อยน้ำลงไปโดยที่บ่ให้ปลาช่ำนะครับบ่ให้ปลาซ้ำแห้งนะครับ นี่ครับลงไปนี่ นะครับ นี่นะครับการจับปลาคืนถิ่นสู่ลำน้ำพองก็คือกระเฮ็ดดีนะครับความรู้สึกโอ้ตัวหนึ่งกระโดดออกได้จังไดน้อนี่ไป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 แพร่พันธุ์ละ นี่นะครับอ่า Winya พาเที่ยวก็ได้ร่วมปล่อยน้ำเพลินเด้ ตัวใดมันโดดออกจุดนี้เขาก็จับลงไปในน้ำเพลินนะครับ นะครับ ออกจังซี่นะครับนี่ ที่เขาจะเอาไปเป็นปลาชะโดนะครับปลาชะโด เราปลา ปลาทุกเข่งที่เอาขึ้นมาต้องมาสั่งนะครับอยากรู้ว่าปริมาณจักกิโล นะครับ จักกิโลจักพันโลจักตัน นะครับ ปลาตะเพียน นะครับปลาตะเพียน ปลาเฮาเอิ้นปลาอีแปงก็มีปลาขาวซอยปลาขาวม่นเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ นะครับ นี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างขมัดเขม้นนะครับนะ ก็ต้องช่วยกันร่วมมือกันนะครับ สีมาเฮ็ดผู้หนึ่งผู้เดียวคนสิบคนยี่สิบคนเฮ็ดบ่ทันนะครับในสิ่งเหล่านี้มันมากมายนะครับเนาะปลาอยู่ในนี่แค่ลาก จากจุดนั้นนะครับจุดนั้นมาฮอดกึ่งกลางเขาเจ้าก็วนกันขึ้นมาต่อไปอาจสิลากก็เบิดแต่ก็สิลากหลายๆรอบนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ ปล่อยลงไปลงสู่ลำน้ำพองลงไปนู่นนะครับลำน้ำพองเสียอย่างเดียวว่าลำน้ำพองมันหน่อยไปหน่อยนึงนะครับบ่ฮู้ว่า Winya อยากย่างลงไป ตรงโน้นอยู่ตายางลงไปพอดเพราะว่ายานมืนนะครับขันมืนเสียอันตรายมากนะครับนะ จุดนี้ นะครับการปล่อยปลาก็ยังมีปล่อยอยู่เรื่อยๆนะครับ ผู้เขาเจ้าจดกิโลก็จด บ่แค่นั้นนะปลาเล็กปลาน้อยนะครับโอ้ยปลาเล็กปลาน้อยที่มันหล่นเหลือออกมาอีกต่างหากนะครับ จะมีความรู้สึกว่า ก็ต้องซอยกันนะครับการปล่อยไว้นี่ปลาก็สิขาดออกซิเจน ตายก่อนนะครับเนาะ Winya บ่สามารถสิไปทายไกลๆตรงนั้นได้นะครับเพราะว่า อ่าหนึ่ง มันสิไปรบกวนเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดงาน ก็อาจสิมือล้ม บาดเจ็บได้นะครับคือเจ้าหน้าที่เพิ่นใส่เซฟ นะครับ ใส่รองเท้าเซฟนะครับนะ ก็มีประชาชนยังมีลุ้นอยู่ด้านเทิงพุ่นนะครับ มาลุ้นกันอยู่ด้านเทิง มา ลุ้นกันอยู่ว่า ปลาได้หลายซ้ำใดพี่น้องประชาชนเล่าวพร้อมที่จะลงมา ถ้าทางกรมประมงเพิ่นอนุญาตทาง ระบบอ่าทางกฟผ.การไฟฟ้าเพิ่นอนุญาตให้ลงมานะครับอ่ะ เห็นไหมครับ นะครับปลาชะโดขึ้นไปแล้วนะครับ เจ็ดแปดตัวแล้วนะครับเจ็ดแปดตัวแล้ว ที่ ตา Winya บ่สามารถที่เห็นตาช่างได้ตาสั่งเพิ่นอยู่หันบ่บ่ฮู้ว่าปลาโดแต่ละตัวจักกิโล แต่ละเข่งนี่ Winya มองแล้วสิบกว่าโลนะครับแปดโลเก้าโลสิบโลแต่ละเข่งนะปลาที่ขึ้นมาปล่อยลงนะครับนะอ่ะชุดแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับรอบสองบาทนี่ เขาเจ้าลากจนกว่าว่า ปลานะครับ สิลากบ่บ่ติดพุ่นละนะครับเพิ่นพยายามปล่อยให้ได้หลายที่สุด ปลา ก็ยอมรับอยู่ว่าปลาที่เพิ่นปล่อยลงไปนี่มีมากมายหลายๆนานาชนิด นะครับ เป็นย่าไปอบรมฟังกันที่ประชุมน้ำเพิ่นนะครับ ปลา นะครับ ปลา ที่อยู่ในแม่น้ำนี่เป็น หลายร้อยเป็น หลายร้อยชนิดนะครับปลาอยู่ในแม่น้ำจืดเท่านี้นะครับ สูญพันธุ์ไปแล้วก็มี มีฉะนั้น กรมประมงเพิ่นยังว่าตระหนัก ตระหนักถึง อ่า การอ่า อ่า อนุรักษ์ปลาเอาไว้นะก็คือพยายามสืบ อ่า สายพันธุ์เพิ่นเอาไว้นะครับปลานานาชนิดเหล่านี้เนาะ นะครับ อ่าลงรอบสองนะครับลงรอบสอง พุ่นนะเขื่อนบรัดนะครับพูด ตรงเปิดสปริงเวย์พี่น้องลองคิดเบิ่งว่าสูงขนาดไหน ย่ายืนอยู่นี่ ก็บ่หน่อยนะครับ กะ ประชาชนที่มาเบิงอยู่ กะบ่อนุญาตให้ลงมานะครับ ถ้าใครไม่เกี่ยวข้องนะเพิ่นก็บอกว่า ถ้าประชาชนไม่ลงไม่เกี่ยวข้องห้ามลงไปนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นอย่างมากมันผิดกฎหมายนะเพราะว่ามันเป็น หน่วยงานของรัฐเพิ่นนะครับเพิ่นบ่อยากให้ประชาชนมาจุดจ้านอยู่ในนี้หรือว่ามา อ่ารบกวนนางเจ้าหน้าที่เฮ็ดงานนะครับเนาะนะครับมิฉะนั้น Winya พาเที่ยวก็เลย มาเก็บภาพขออนุญาตเขาเจ้าเนาะ ลงมาบอกว่าผมไปเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้โครงการดีๆอย่างนี้ อยากจะรู้ว่าลงมาถ่ายแบบนี้ เพื่อเพื่อว่าจะเผยแพร่ให้พี่น้องได้เห็นว่ากรมประมงนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเรื่องพันธุ์ปลา หลายๆชนิดหลายๆ ประเภทที่อยู่ในน้ำจืด นะครับเพิ่นก็พยายาม ตอน Winya เขาไปอบรมน้ำเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นไม่ได้มองข้ามไม่ได้ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเรื่องนี้เพิ่นก็สิเก็บ พันธุ์ปลาต่างๆหรือพันธุ์ปลาอะไรบ้างที่มันหายาก เพิ่นก็สิเก็บไปเพาะพันธุ์ ที่ประชุมเมื่อนั้นเพิ่นก็ยังว่าอยู่ว่ามีปลาอะไรบ้างที่สูญพันธุ์ ก็จะเก็บปลาเหล่าที่มันสูญพันธุ์มาเพาะใหม่ มาผสมพันธุ์ใหม่นะครับ เพื่อกระจาย พันธุ์ปลาออกไปนะครับนะ นะครับ โอ้เอาเดี๋ยวดูรอบสองนะครับเดี๋ยวรอบสอง ทางเจ้าหน้าที่ อ่าผอ.สพอ.อำเภออุบลรัตน์ก็ได้มาอำนวยความสะดวกทางอพปรและหน่วยงาน ของรัฐหลายๆส่วนงานนะครับนะก็มาช่วยกันเนาะ นะครับก็จังซี่แหละครับหลายๆหน่วยงานช่วยกัน นะครับ ช่วยน้ำพักช่วยแห้งกันนะครับ ปีที่แรกเขาจะไปเรือปีนี้เอาเรือมาเห็นปะ ลองเลย นะครับที่ว่าปลาบ่น้อยนะครับปีนี้ก็บ่น้อยเหมือนกันเนาะบรรยากาศนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับณตอนนี้ บ่ฮู้ว่าลงไปพุ่นเป็นจังไดแน่ นะครับ อยากไปถ่ายจังพุ่นอยู่นะครับ การไปถ่ายพุ่นย่างไปย่างมาอะไร Winya ก็สิมื่นเนาะย่านมื่นลมนะครับเนาะ แต่ปลาโอ้ปลายังแล่นอยู่ครับ ปลาในเลือบหินนี่ก็บ่น้อยเลยครับปลาในเลือบหินนี่ นะในจุดนี้ก็บ่น้อยนะครับนะ ปลาพี่น้องมันปลาเล็กปลาน้อย อ่าโดนแรงกดดันโดนแรงเสียดทานนะครับบ่ไหวอาจสิตายไปก็มีนะครับเนาะ เอาชมบรรยากาศไปก่อนนะครับชุดแรก ชุดแรกคาดว่าบ่ต่ำกว่าสามสี่ร้อยโลนะครับที่ลงไปแล้วนะ อันนั้นคาดนะครับ คือ Winya พาเที่ยวเองบ่กล้าบ่เข้าไปบ่ถึงนะครับเข้าไปบ่ถึงตรงตะชังเบิ่นว่า อ่าจักโลจักโล เพราะเจ้าหน้าที่เพิ่นหลายนะครับใส่คนหลายมากเลยนะครับบ่ต่ำกว่าร้อยกว่าคนนะครับอาจจะถึงสองร้อยคนสังเกตเบิ่งแล้วนะครับ เฉพาะอยู่จุดนี้ก็ลงในน้ำ ในน้ำก็สี่สิบห้าสิบคนแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ข้างฝั่งอีกกำลังกินข้าวอีกต้อง นะครับ ก็เป็น อ่า งานที่ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันร่วมร่วมแห้งร่วมใจกันนะครับนะ นะครับ นะเดี๋ยวตอนนี้ก็ รอสักครู่นะครับเนาะอาจจะเป็นอย่างไรแน่ นะครับ ก็จังล่างลากกำลังไล่มาครับกำลังกำลังย่อพื้นที่เข้ามา คือคือตะข่ายเพิ่นจะไปกันไว้พุ่นก่อนนะครับไปไปกันไว้โซนในก่อนแม่นบ่โซนในพูนบ่ให้ปลาเข้าไปหลบด้านในไล่ออกมาก่อนแม่นบ่ ตอนนี้เขาเจ้าสิต้อมเข้ามาได้บ่ต้อมเข้ามาต้อมเข้ามาไกลๆนะครับเนาะ อ่ะคอยติดตามนะครับเดี๋ยว คอยติดตามคอยติดตามให้กำลังใจกันนะครับคอยติดตามเด้อเบิ่งว่าเที่ยวสองสิได้หลายปานใด ขนาดเครื่องแปดนิ้วสองเครื่องนะครับ น่าสิบแปดนิ้วนะครับบ่ถึงสิบนิ้ว บ่แน่นะครับ บ่แน่อาจจะเป็นสิบนิ้วก็ได้นะครับคงบ่ใช่สิบสอง บ่แปดนิ้ว อาจจะเป็นสิบนิ้วนะครับนะ สองเครื่อง น้ำยังยุบแค่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับเบิ่งดู หลายชั่วโมงแล้วนะครับมีพี่น้องประชาชนเพิ่น ดูเห็นไหม เราจะชวนมา ชมให้กำลังใจแล้วก็ล่อเวลาหน่วยงานราชการเพิ่น นะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะนะครับนะ อ่ะคอยติดตามรอบต่อไป นะครับ ขอสังเกตนะครับ Winya สังเกตอยู่อย่างนะครับ ปีที่แล้ว นะครับ ปีที่แล้วเขาเจ้าลากที่เดียวไหมครับ ปีที่แล้วเขาเจ้าลากที่เดียว ปีที่แล้วเขาเจ้าลาก ลากยาวไปหมดลากลาดยาวที่ปลามันหลายเกินนะครับ อาจจะเป็นบท เรียนอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าลากเบิดนี่ปลามันหลายจำนวนมันหลาย ปลาเลยทับกันนะครับ ตายตายหลายนะปีที่แล้วรู้สึกว่าตอนโอ้ปลาอยู่ด้านในด้านบ่แห้งแบบนี้ นะครับ ปลาพี่น้องปลา นะครับก็คือ อ่าอาจจะเป็นเป็นเป็นบทเรียนของปีที่แล้วเนาะอาจสิอาจจะเป็นไปได้ว่าปลามันตายมันมันเขาเจ้าลากเหง้า พอลากเหง้าแล้วปลามันตาย มันทับกันมันปลามันส่วนมากมันบ่ครับพอตายปุ๊บเนี่ยก็เกิด เกิดเสียหายเนาะเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเลยลากลากเป็นชุดๆต่อนะครับเนาะ ลากเป็นชุด โอ้กล้องเริ่มเกเรแล้วครับมันฮ้อนเนาะ มันต้องผ่าเขาเจ้าไหม ผมว่าอยากตัดต่อคลิปนะครับเนาะ ฮ้อนก็เจ้าหน้าที่มันก็ฮ้อนคือกัน นะครับ นี่แหละครับปลาปลาส่วนนี้ นี่แหละครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือปลาที่มันมันหลงเหลืออยู่ในโขดหินตรงนี้แม่นบ่ ช่วงเขาเจ้าปิดสปินเวย์ปุ๊บเนี่ยน้ำมันลดลงเร็ว ปลาได้ตกค้างอยู่ตรงโขดหินนี่นะครับ อย่าลืมนะครับช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำตรงนี้สิบ่มีเลยได้แห้งเลยนะครับแห้งเกลี้ยงเลยแม้แต่ในในบ่อพัก ตรงน้ำโตนลงมานะก็ยังแห้งนะครับแห้งหลายเลย คาดว่าปลาส่วนนี้ก็สิตายเบิดเลยครับเนาะ มันก็ อ่าทางหน่วยรัฐเพิ่นทางหน่วยกรมประมงเพิ่นก็คงสิ คงสิแก้ไขบ่ได้เพราะว่ามันเป็นหินแม่นบ่ ปลาก็สิอาศัยอยู่ในเหลืบหินก็ต้องปล่อยจังซี่ไปนะครับปล่อยสิ สู่ธรรมชาตินะคันมีฝนมาน้ำมาหลายหรือน้ำพองหนุนหลายมันก็สิลงนี้ได้ ปลาอยู่ในหันบ่น้อยที่เห็นว่าเพิ่มกระเพื่อมกระเพื่อมแม่นบ่ ปลาบ่น้อยที่ข้างในนี่นะมันเป็นโลมันเป็นเขือบหิน มันเป็นร่องหินก้อนหินเป็นทับกันทับกันนะครับ จุดนี้ นะครับจุดนี้อาจจะตกแต่งหน่อยนึงนะครับจุดนี้อาจจะตกแต่งหน่อยนึงรถอาจจะยกมาเนาะครับรถเครนจะยกมาว่าง ว่างเพื่อว่ามากั้น บ่ให้น้ำไปเซาะ เนื้อดินถลายไปแต่จริงๆแล้ว จุดนี้มันก็เป็นภูเขาอยู่แล้วนะครับเป็นภูเขา ภูเขาดังเดิมอยู่แล้วเพราะภูสองหน่วยมันรัดกันอยู่แล้วเนาะ นะครับ อ่ะรอรอรอบนี้นะครับกำลังเริ่มเริ่มลงแล้วนะครับเริ่มเริ่มลากต่อแล้วนะครับ ครับปลาที่ในกระป๋องที่เพิ่นใส่อยู่นั่นแสดงไว้เป็นปลา เป็นเป็นปลาที่ อ่าไป ไปเพาะพันธุ์ใหม่นะครับ นี่เป็นปลาสิวะชนิดนี้อาจสิหายากนะครับปลาจุดนี้นะครับ คนใดปุ๊บมาเพิ่นสิเก็บใส่กระป๋องแยกไว้ต่างหากนะครับบ่ฮู้ว่าเป็นปลาแบบใด ขออนุญาตครับปลาปลาอย่างครับปลาเขาเจ้าเอิ้น ฮะ โอ้ ปลาปลาพันธุ์หายากนะปลาตัวนี้เป็นปลาลาย นะครับ อืมเห็นว่าปลาในสิ่งเหล่านี้ นะครับปลาหายากเขาจะเก็บไว้ ที่ไปผสมพันธุ์ให้มันแพร่พันธุ์มากขึ้นนะครับนะเห็นปะ นะครับตระหนักถึงการพันธุ์ปลาที่มันสิสูญพันธุ์ไปนะครับ ประกาศ อืม อืมนะครับต้องมีการสั่งงานสั่งงานว่าเฮ็ดจังใดนะครับเนาะ หัวหน้าคุมงานคนนี้แหละครับที่ Winya เข้าร่วมประชุมวันนั้น นี่แหละครับที่กำลัง กำลังเว้าอ่าโทรโข่งอยู่นี่แหละ เพิ่นสิเป็นหัวหน้าคุมงาน ปลาชนิดใดที่เพิ่นต้องการเพิ่นสิบอกให้แยกเอาไว้ ปลาตรงไหนที่บ่สมควรเอาเพิ่นก็แยกออกไป จังชะโดนี่เพิ่นบ่เอาลงไปเลยเพราะมันเป็นปลา ปลาประเภทกินปลานะครับปลากินปลานะครับเนาะ ครับปลากินปลาเนาะ ครับ การทำงานมันก็สิมีอ่าอุปสรรคนะครับเพราะคนส่วนมาก แล้วก็สิว่างงานจังไดคือแต่ละอย่างเนี่ย มันบ่ได้ราบรื่นไปเสมอไปนะครับการจับปลาอยู่ในน้ำมันสิลากแบบใดเอาไปแบบใด กาหัวหน้าประมงเพิ่นก็คุมงานอยู่นะครับ อ่าเพิ่นอุบรัตเองนะครับ เพิ่นเป็นหัวหน้าประมงอยู่อุบลรัตน์เอง นะครับ อยู่เขตอ่าเขต หนึ่งเขตสองเขตสามสี่ มื้อนั้นเพิ่นบอกอยู่นะบอก Winya อยู่ว่าเพิ่นอยู่เขตใดจำบ่ได้แล้วนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นอยู่เขตอยู่ในแต่เขตนะครับแต่ละเขตจังหวัด เขตอำเภออุบลรัตน์แล้วเขตจังหวัดเขต มีแต่ละเขตนะครับหลายๆเขตเนาะครับควบคุมดูแล นะครับก็การทำงานอาจจะมีอุปสรรคนะครับเพราะว่าคนมันส่วนหลาย แล้วก็เสียงเครื่องตัวนี้มันดังหลายๆเครื่องเพราะว่าเป็นเครื่องสูบน้ำออกจากจุดนี้ไปเพราะว่าจะเป็นการเสียงคุยกันแน่ต่างๆนะครับคนหลายๆคนเนาะ นะครับบรรยากาศเอาเก็บบรรยากาศก่อนพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่ง คลิปนี้มันอาจสิยาวก็ได้เดี๋ยว Winya สิตัดสั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวไป ไปเบิ่งใหม่นะครับเอาคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้มันยาวแล้วยี่สิบกว่านะครับมันจะยาวเกินไปนะครับนะเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยติดตามนะครับนะครับผม Winya พาเที่ยวขอบคุณในไลน์ที่ตามนะครับนะฮ้อนครับ <laughs> ตอนนี้ฮ้อน ฮ้อนแล้วพี่น้องฮ้อนแล้ว นะครับฮ้อนแห้งแล้ว อ่ะสวัสดีครับสวัสดี ครับผมโครงการดีๆแบบนี้ กดไลค์กดแชร์คลิปหน้าเจอกันไหมสวัสดีครับ